ไม่มีหมวกกันน็อกครับก็เลยเลาะป่าเลยครับ จะถึงบ้านอยู่แล้ว เหลือกิโลเดียวถึงบ้านอ้อม5 โลเลยนะ
เมื่อสายป่าไม่มีหมวกกันน็อกนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยเราไม่ต้องเข้าด่านนะครับ เราหลบเข้าป่าไปเลยครับ แล้วก็ ทางลัดจาก
หมวกกันน็อกไม่มี
ของนะครับ ไปออกบ้านดอนระยองนะครับ เลาะคลองเลยครับ
ลมยางแข็งไปเปล่าวะ เข้าป่าสมัครเย็ดคกล้ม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 ไอสัตว์เกือบ มัวแต่มองข้างทางไอ้สัตว์ลืมมองทาง คราวที่แล้วก็ล้มไหลหักก็ประมาณนี้แหละความเร็ว แต่ว่า เราดันไปเร่งเพิ่มเงี้ยตกใจ ล้อหลังมันเป็นยาง ทางเรียบด้วย ปัดอันนี้ล้อหลังมันเป็นยางขึงวิบากแล้วก็ยัง โอเคนะ มาทางนี้แล้วดูไม้นะ มีไม้ตกปลาด้วยนะ ไม่ไปดีกว่าเลี้ยงวัวครับตัดกลับบ้าน ไอ้ ใช้ยางหลังเดิมอยู่นะล้มอีกแล้วเนี่ย โชคดีมากเลย ที่เราไม่ล้ม ไปได้หมด ทางคนทางรถ ไปทางนี้ กันไม่อยาก ทะลุได้นะ ทะลุได้ แต่ตอนนี้ไม่ปกติตรงที่ว่า รถไม่มีแรง แน่ ยางหลังเป็น แต่เปลี่ยนยางหลังมาเนี่ย มาได้เลยทุกคน ดูดิ อากาศดีทุกคน ดูป่า อากาศดีมากเลยโผล่มา ฝั่งนี้นะ ไม่ได้มานานแล้วครับ ไปต่อครับ งั้นตอนนี้ถึงบ้านไปนานแล้ว ล็อกป่าอยู่ พวกดักไอ้โง่ฮะมันมีปลากระสูบปลาอะไรเข้าอยู่นะ แต่ตอนต้องหน้าน้ำนะ ตอนนี้ยังไม่เห็นตัว
ไอเราเป็นประเภทที่เข้ามาแล้วเราถอยหลังไม่เป็นนะครับเราก็เดินหน้าไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะ2 ปีที่แล้วทางเนี้ยเป็นทางเตียนครับ
ก่อนมีคนวิ่งอยู่ตลอดนะทางมัน
ทางโล่งเลย เราก็คิดว่ามันโล่งอยู่ ขับไปขับมากลายเป็นป่ารกทึบเฉยๆแต่ว่าด้วยความที่ว่ามาแล้วไง เราก็ดันให้เต็มที่เลยครับ
เหมาะแล้วยกสูงแล้วก็
นะ มันมีทางครับมันเคยมีทางอะดันไปเลยครับ
ใส่ยางวิบาก งั้นล้มปากแตกอย่างเงี้ยยางทางเรียบ สงสัยเจ้าของไม่มานานแล้ว เมื่อก่อนโล่งฮะเจ้าของยังถางให้อยู่ โอ้ยหนาว MSX ลุยป่า Yes ครับ ได้สบายสบาย อ้าว เบรกให้ฮะ อย่าเข้าไปในเครื่องฮะ เกี่ยวเบรก ขาต้องยกเงี้ย
ฮ่าเราก็ดันมาครับดันมา พักใหญ่ๆแล้วเราเห็นรถวิ่งแล้วครับเราใกล้ถึงถนนใหญ่แล้วครับทุกคน เราก็ดันไปเรื่อยๆครับรถไม่พังเราก็จะไม่หยุดเด็ดขาดนะครับดันไปเลยครับสุดท้ายเราก็ออกมาสำเร็จนะครับแต่ว่า ใต้ท้องรถนะครับเต็มไปด้วยหญ้านะขออนุญาตจอดรถเคลียร์หญ้าครับ
แวะแกะย่างครับ เดี๋ยวดูสภาพหลังลุยมันนะ เข้าเกียร์ไม่ได้เลย ถึงแล้ว เคลียร์กัน โอ้สภาพ บอกเลยไปทางป่ามา หรือไงเนี่ย โอ้ยอยากทกลก โอเค สภาพเบรกไม่ได้เลยฮะ โอเค MSX สายป่าฮะ ไปครับกลับบ้าน สุดจัด ไปครับกลับบ้านกัน